ลองจินตนาการถึงการขับขี่ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและดีไซน์สุดล้ำในหนึ่งเดียวเมื่อพูดถึงยานพาหนะที่สามารถเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคุณได้อย่างแท้จริง หลายคนคงนึกถึงมอเตอร์ไซค์ที่มีความคล่องตัว หรือรถยนต์ที่มีความมั่นคงแต่ Honda ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเปิดตัว 2025 Honda Tricycle รถ 3 ล้อสมัยใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความแตกต่างและลงตัวอย่างแท้จริงในทุกด้าน ทั้งการเดินทางในเมืองที่แออัดหรือการออกทริปไกลๆ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน เมื่อแรกเห็น 2025 Honda Tricycle สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่ผสมผสานความดุดันและความหรูหราเข้าด้วยกัน เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวเหมือนรถสปอร์ต แต่ยังคงมีความมั่นคงที่ได้จากล้อทั้ง 3 ล้อ ด้านหน้ามาพร้อมชุดไฟเลดดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความทันสมัยและให้แสงสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพถนน กระจกบังลมถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ ป้องกันแรงลมและสิ่งสกปรกได้ดี ทำให้การขับขี่ทางไกลสบายมากขึ้น เครื่องยนต์ของ 2025 Honda Tricycle ถือเป็นหัวใจสำคัญ Honda เลือกใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีแบบ V-Twin ที่ให้พละกำลังมหาศาลและแรงบิดที่ต่อเนื่อง ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นใจแม้จะบรรทุกสัมภาระเต็มพิกัด ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ DCT ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความนุ่มนวลและตอบสนองฉับไว ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่ต้องเจอการหยุดและออกตัวบ่อยครั้ง หรือวิ่งทางไกลที่ต้องการความต่อเนื่อง เครื่องยนต์และเกียร์ชุดนี้ก็สามารถมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้เสมอ ความปลอดภัยคืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญ 2025 Honda Tricycle มาพร้อมระบบเบรก ABS ทั้ง 3 ล้อทำงานร่วมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ที่ให้กำลังหยุดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเมื่อขับบนพื้นถนนลื่น ลดความเสี่ยงต่อการลื่นไถลเทคโนโลยี Cornering Assist ก็ถูกติดตั้งมาเช่นกันช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าโค้งได้มั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น หากพูดถึงความสบาย Honda ก็จัดเต็มเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเบาะกว้าง และนุ่มพิเศษช่วยลดอาการล้าระหว่างการเดินทางไกล ด้านหลังยังมีพนักพิงที่มั่นคงสำหรับผู้โดยสารทำให้ไม่รู้สึกเมื่อยล้าแม้จะนั่งเป็นเวลานาน นอกจากนี้ 2025 Honda Tricycle ยังมาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง มีกล่องเก็บของด้านหลังที่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบาย อีกทั้งยังมีช่องเก็บของเล็กๆด้านข้าง และใต้เบาะที่เหมาะสำหรับใส่ของใช้ประจำวัน เช่นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือหรือขวดน้ำ ระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบ TFT ขนาดใหญ่ให้ข้อมูลที่ชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันสภาพถนนและการนำทาง GPS ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทันทีผ่านระบบบลูทูธคุณยังสามารถฟังเพลงรับสายโทรศัพท์หรือเช็คข้อความได้โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกขณะขับขี่ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือระบบ Cruise Control ที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพียงกดปุ่มคุณก็สามารถล็อกความเร็วที่ต้องการได้ โดยไม่จำเป็นต้องบิดคันเร่งตลอดเวลา ช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความเพลิดเพลินตลอดเส้นทาง เรื่องการขับขี่ Honda ออกแบบให้ 2025 Honda Tricycle มีการกระจายน้ำหนักที่สมดุลระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบคู่และด้านหลังแบบปรับได้ สามารถซับแรงกระแทกจากถนนขรุขระได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้การเดินทางราบรื่นแม้ต้องขับผ่านเส้นทางที่ไม่สมบูรณ์ ไม่เพียงแต่สมรรถนะและเทคโนโลยีเท่านั้น Honda ยังใส่ใจเรื่องการประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีอัตราการสิ้นเปลืองที่เหมาะสม ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้คุ้มค่า แม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่และเครื่องยนต์ทรงพลัง เสียงเครื่องยนต์ก็ถูกปรับจูนมาอย่างพิเศษ ให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่ไม่ดังจนเกินไป เป็นเสียงที่สะท้อนถึงพลังและเอกลักษณ์ของรถสามล้อรุ่นนี้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทางกับครอบครัวหรือคู่รัก 2025 Honda Tricycle ตอบโจทย์ได้ดีเยี่ยมเพราะนอกจากความสบายแล้วยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นชุดกล่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติม ระบบทำความร้อนที่เบาะหรือแม้แต่ระบบไฟเลดรอบคันเพื่อเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน ราคาของ 2025 Honda Tricycle อาจสูงกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและความหรูหราถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางที่คุณจะจดจำไปอีกนาน การขับขี่ 2025 Honda Tricycle ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการสร้างเรื่องราวและความทรงจำ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยรถติด หรือออกเดินทางไปตามเส้นทางธรรมชาติอันสวยงาม รถสามล้อรุ่นนี้ก็พร้อมที่จะพาคุณไปถึงทุกที่ด้วยความมั่นใจและความภูมิใจ